วางศิลาฤกษ์พระอนุสาวรีย์กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์มูลนิธิร่วมกตัญญูมอบรถพยาบาล เปิดโรงงานต้นแบบด้านการผลิตอาหารประเภทเนื้อสัตว์ แผนปฏิบัติการการพัฒนาการท่องเที่ยวตามอารยธรรมอีสานใต้ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจัดเสวนาเหลียวหลังแลหน้าทัศนาพิพิธภัณฑ์ ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานีประจำวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้พบกับดิฉันจีณัฐยาจีปณธิการค่ะ ข่าวแรกในวันนี้นะคะ มูลนิธิอุบลราชธานีอนุสาวรีย์คนดีศรีวนาลัยค่ะ ร่วมกับทุกภาคส่วนวางศิลาฤกษ์พระอนุสาวรีย์พลตรี พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ ขณะเดียวกันนะคะ มูลนิธิร่วมกตัญญูมอบรถพยาบาลอุปกรณ์ทางการแพทย์ รถโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารในโครงการเซฟอุบล สองพันสิบเก้า ค่ะ
สิทธิ์เป็นตัวแทนของ
ที่บริเวณด้านข้างศาลหลักเมืองจังหวัดอุบลราชธานี อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี สมเด็จพระมหาธีราจารย์ กรรมการมหาเถรสมาคม เจ้าอาวาสวัดยานาวากรุงเทพมหานคร เป็นประธานประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์พระอนุสาวรีย์พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ การดำเนินการก่อสร้างพระอนุสาวรีย์พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ดังกล่าวโดยมีพลโทอัดสิงหสถิต ประธานมูลนิธิอุบลราชธานีอนุสาวรีย์คนดีศรีวนาลัย พร้อมด้วยคณะที่ปรึกษามูลนิธิ ข้าราชการ เทศบาลนครอุบลราชธานี ธนารักษ์พื้นที่อุบลราชธานี กำนันผู้ใหญ่บ้าน ประธานชุมชน และประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมก่อสร้างพระอนุสาวรีย์พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์เพื่อรำลึกถึงพระคุณของพระองค์ท่านที่ได้นำความเจริญก้าวหน้ามาสู่เมืองอุบลราชธานี ตั้งแต่สมัยที่พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ ประทับที่เมืองอุบลราชธานี ในตำแหน่งข้าหลวงต่างพระองค์รัชกาลที่ห้า สำเร็จราชการหัวเมืองลาวกาว โดยพระองค์ท่านได้รับราชการสนองพระเดชพระคุณในตำแหน่งอยู่เป็นเวลานานถึง สิบเจ็ด ปี สำหรับการดำเนินการก่อสร้างพระอนุสาวรีย์พลตรีพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ ณ บริเวณด้านข้างศาลหลักเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ทางทิศตะวันตกซึ่งเป็นที่ดินของพระองค์ท่านและพระญาติได้มอบให้กับประชาชนชาวจังหวัดอุบลราชธานีไว้ใช้ประโยชน์ ก่อนที่จะทรงย้ายเข้าไปดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงวังในพระราชวังสวนดุสิตกรุงเทพมหานคร จากนั้นสมเด็จพระมหาธีราจารย์เป็นประธานพิธีมอบรถพยาบาลอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาล สิบแปด แห่ง มอบเรือท้องแบนสี่ลำให้กับมูลนิธิศิษย์พระจี้กงอุบลราชธานี และรถรับส่งนักเรียนจำนวน หก คัน ให้กับโรงเรียนในถิ่นทุรกันดารจากคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ เซฟอุบล สองพันสิบเก้า มูลนิธิร่วมกตัญญู โอกาสนี้มูลนิธิร่วมกตัญญูโดยบิณฑ์บรรลือฤทธิ์มอบรถพยาบาล อุปกรณ์ทางการแพทย์ รถโรงเรียนในถิ่นทุรกันดาร เรือท้องแบนและองค์กรสาธารณกุศล ในโครงการเซฟอุบล สองพันสิบเก้า รถโรงเรียน หก คัน ในภารกิจฮึบไทยแลนด์ โดยศิลปินโจอี้บอย มอบเงินบริจาคนำมาจัดซื้อ สำหรับรถพยาบาลที่จัดมอบประกอบด้วยรถพยาบาลสนาม เมิร์ท หนึ่ง คัน รถตู้ ambulance ระดับสูงสุดที่มีในเมืองไทยขณะนี้เทียบเท่าโรงพยาบาลใหญ่ในตัวอำเภอ สิบแปด คัน เรือกู้ภัยให้กับมูลนิธิในจังหวัดอุบลราชธานี สี่ ลำพร้อมพ่วง รวมตลอดจนถึงเครื่องมือทางการแพทย์ ส่งมอบโรงเรียนที่ก่อสร้างใหม่ที่ประสบภัยน้ำท่วมในปี สองพันสิบเก้า อาคารทางการแพทย์ชุมชน ห้องทันตกรรมในโครงการเซฟอุบล สองพันสิบเก้า จากเงินบริจาคของคนไทยทั้งประเทศ สี่ร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท ที่เหลือจากการแจกเงินช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในเขตน้ำท่วม จังหวัดอุบลราชธานี และจังหวัดใกล้เคียงทั้งหมดในขั้นต้น เพื่อนำไปใช้ในสาธารณประโยชน์ของพี่น้องประชาชนคนอุบลราชธานี ในด้านสาธารณสุขและการศึกษา คุณผู้ชมคะ อุบลเปิดโรงงานต้นแบบด้านการผลิตอาหารประเภทเนื้อสัตว์ หรืออาคาร Pilot Plant หนึ่ง แห่งใหม่ในอีสานตอนล่าง สอง ค่ะ
แบบ ซึ่งจะมีทั้งหมด
โครงการอุทยานวิทยาศาสตร์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีร่วมกับหน่วยงานพันธมิตร ในเขตพื้นที่อีสานตอนล่าง สอง จัดงาน Grand Opening Pilot Plant เปิดตัวโรงงานต้นแบบด้านการผลิตอาหารประเภทเนื้อสัตว์โดยมีนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีและหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนที่เกี่ยวข้อง เข้าร่วมพิธี ณ โรงงานต้นแบบ ด้านการผลิตอาหารประเภทเนื้อสัตว์ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี นายสฤษดิ์วิทูลท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าการจัดทำอาคารโรงงานต้นแบบนี้ขึ้น โดยคาดหวังว่าพื้นที่นี้จะเป็นพื้นที่ที่ช่วยในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และยกระดับมาตรฐานผลิตภัณฑ์ให้แก่เกษตรกร ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ตลอดจนสตาร์ทอัพ ในพื้นที่ให้มีการเติบโตอย่างเข้มแข็ง สามารถสร้างการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจทั้งในแง่ของการเพิ่มกำลังการผลิตที่ได้มาตรฐาน และเพิ่มความสามารถในการแข่งขันของผู้ประกอบการเอง อันจะเป็นไปตามยุทธศาสตร์การพัฒนาของกลุ่มจังหวัดด้วย ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดรชุตินันท์ประสิทธิ์ภูริปรีชา อธิการบดีมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีกล่าวว่า โรงงานต้นแบบด้านการผลิตอาหารประเภทเนื้อสัตว์หรือ Pilot Plant เป็นหนึ่งในสามของอาคารโรงงานต้นแบบที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากงบบูรณาการภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จัดสร้างขึ้นภายใต้อุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี โดยการก่อตั้งโรงงานต้นแบบครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้โรงงานดังกล่าว เป็นโรงงานมาตรฐานสำหรับเกษตรกรผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี และ สตาร์ทอัพ ไว้ใช้ประโยชน์ในด้านการผลิตและพัฒนาการแปรรูปสินค้าเกษตรเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ซึ่งมีเป้าหมายเพื่อยกระดับมาตรฐานและความสามารถด้านการผลิต พร้อมเพิ่มมูลค่าและศักยภาพด้านการแข่งขันของเกษตรกรวิสาหกิจ เอส เอ็ม อี และ สตาร์ทอัพ ในเขตพื้นที่ สำหรับโรงงานต้นแบบด้านการผลิตอาหารประเภทเนื้อสัตว์หรืออาคาร Pilot Plant หนึ่ง หลังนี้มีพื้นที่ใช้สอยรวมประมาณ สองพันสามร้อย ตารางเมตร ประกอบด้วยพื้นที่ส่วนการผลิต ซึ่งประกอบด้วยห้องตัดแต่ง ห้องปรุงผสมแบบดิบ ห้องปรุงสุก ห้องบรรจุ และห้องแช่แข็ง รวมถึงห้องประชุม ห้องฝึกอบรม และห้องชิม โรงงานนี้พร้อมให้บริการในหลายรูปแบบ ได้แก่การให้บริการเครื่องจักร การให้บริการสายการผลิต การให้บริการวิจัย พัฒนา และการพัฒนาสูตรผลิตภัณฑ์ รวมไปถึงรับผลิตผลิตภัณฑ์แก่ผู้ประกอบการด้วย นอกจากการจัดตั้งโรงงานต้นแบบด้านการผลิตอาหารประเภทเนื้อสัตว์ ทางมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีกำลังเร่งดำเนินการก่อสร้างโรงงานต้นแบบหลังที่สอง ซึ่งเป็นโรงงานประเภทผักและผลไม้ ซึ่งคาดว่าจะแล้วเสร็จภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และหลังจากนั้นจึงจะดำเนินการก่อสร้างโรงงานต้นแบบหลังที่สาม โรงงานแปรรูปสมุนไพรและเครื่องสำอางต่อไป อย่างไรก็ตามโรงงานต้นแบบทั้งสามหลังได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานราชการในพื้นที่ และองค์กรเอกชนอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทำให้ขณะนี้ทางโรงงานต้นแบบมีความพร้อมที่จะสามารถบริการการผลิตให้ได้ทั้งระดับครัวเรือนและการผลิตในระดับอุตสาหกรรม ในพื้นที่ สี่ จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ได้แก่อุบลราชธานี ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ และยโสธร สำหรับเกษตรกรผู้ประกอบการสตาร์ทอัพและ เอส เอ็ม อี มีความสนใจที่จะเข้าใช้บริการโรงงานต้นแบบด้านการผลิตอาหารประเภทเนื้อสัตว์ ภายใต้การดำเนินงานของอุทยานวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี สามารถติดต่อได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สาม ห้า สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หรืออีเมล spark at u b u dot a c dot t h หรือ Facebook
รวมถึงส่วนราชการต่างๆได้มาใช้ประโยชน์ในการทำงาน
U B U Pilot Plant
ไวดอทพลาน ในวันนี้
สำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครราชสีมานะคะ จัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการการทบทวนแผนปฏิบัติการการพัฒนาการท่องเที่ยว ภายใต้เขตพัฒนาการท่องเที่ยวตามอารยธรรมอีสานใต้ ระยะเวลา ห้า ปีที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ใต้ อาจจะมีผู้ประกอบ
ที่โรงแรมเนวาดาคอนเวนชั่นโฮเทล อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี นายเทียนชัยพุทธรังสี รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเปิดการสัมมนาเชิงปฏิบัติการ
ก็ต้องไปเส้นนี้ถ้าจะมาทางโคราชมาอีสานใต้นะคะ แล้วก็จะไปทาง
ทบทวนแผนปฏิบัติการการพัฒนาการท่องเที่ยว
ดังนั้นที่มีศรีสะเกษอุบลอำนาจเจริญแล้วก็ยโสธร
ภายในเขตพัฒนาการท่องเที่ยวอารยธรรมอีสานใต้ ระยะเวลา ห้า ปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
จะดึงความโดดเด่นของตัวเองออกมาในวิสัยทัศน์อย่างไร
โดยนายณรงค์ศักดิ์พุรุพันธ์ ผู้ช่วยท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครราชสีมา
มันก็ยังเป็น ใครที่อยากเรียนรู้เรื่องเกษตร
นำเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน
ในมิติตางๆมาดูได้ที่เรื่องอ้อยก็มาดูอีสานใต้
ป่ระชาชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเครือข่ายชุมชน
อยากดูเรื่องมองนะคะว่าเออมันก็อาจจะในอนาคตท่านก็อาจจะดึงเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นจุด
สถาบันการศึกษาและนักวิชาการในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและจังหวัดศรีสะเกษ เข้าร่วมสัมมนากว่าหนึ่งร้อยคน
ในอนาคตทำไมเราถึงจะไม่ดึงจุดนี้มาเป็นจุดขายของอีสานใต้บ้าง
การสัมมนาเชิงปฏิบัติการทบทวนแผนปฏิบัติการการพัฒนาการท่องเที่ยวภายในเขตพัฒนาการท่องเที่ยว
หก หกหนึ่งหกเอ็ด น่าสนใจเนาะ
อารยธรรมอีสานใต้
น้องเที่ยวโคราชเยอะมากถ้าเทียบจังหวัดอื่นถือได้ว่าเยอะมากนะคะแทบจะเป็นอันดับนะคะจากสิบล้านบางบางบางท่านยังไม่ได้แวะโคราชเลยนะคะคือแวะเข้าห้องน้ำบ้างบ้างอันนี้ก็จะเป็นโจทย์หนึ่งที่ที่มีความน่าสนใจ
กำหนดจัดขึ้นเพื่อให้เป็นไปตามประกาศคณะกรรมการนโยบายการท่องเที่ยวแห่งชาติ เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการจัดทำแผนปฏิบัติการ การพัฒนาการท่องเที่ยวพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีกระบวนการดำเนินงานเพื่อศึกษาวิเคราะห์ประเมินศักยภาพและความสามารถในการพัฒนา
โคราชตัวเลขตั้ง ด้วยความเป็นเมืองที่ส่งเสริมตลาดต่างประเทศจริงๆเพราะฉะนั้นตัว
กำหนดแนวทางจากการทบทวนวิเคราะห์สภาพแวดล้อมภายในและภายนอก
ศรีสะเกษหนึ่งล้านห้าแสนคน และอุบลราชธานีประมาณสามล้านถ้าอย่างนั้นประเด็นเนี้ยเราบอกว่านักท่องเที่ยวเราเนี่ยสิบห้าล้านไม่ขี้เหร่นะ
ในการพัฒนาการท่องเที่ยวอารยธรรมอีสานใต้ เพื่อระดมความคิดเห็นแบบบูรณาการ การมีส่วนร่วมของภาคีเครือข่ายด้านการท่องเที่ยว
แต่ทำยังไงถึงจะได้ของแล้วไปกาญจนบุรีนะคะ
เพื่อนำไปสู่การจัดทำแผนระยะห้าปีภายหลังจากนี้
เขาบอกเขาทำทัวร์ไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้
จะนำประเด็นด้านการท่องเที่ยวจากจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานี
เราบอกว่าเราไม่ต้องเราไม่ต้องเพิ่มจำนวนนักท่องเที่ยวให้มันมากไปกว่านี้ละแต่สิ่งที่เราอยากได้คือเพิ่มแล้วปรับกลยุทธ์แล้วนะคะ
เพื่อนำไปเสนอแผนปฏิบัติการต่อคณะทำงานแผนพัฒนาการท่องเที่ยวอารยธรรมอีสานใต้ประชุมพิจารณาร่างเป็นยุทธศาสตร์ต่อคณะกรรมการพัฒนาการท่องเที่ยวแห่งชาติต่อไป
เช่น โครงการที่จะทำให้ต้องไม่ใช่ภาษาไทยภาษาเดียวแล้วนะคะทุกท่าน เพราะเรากำลังจะรับขนาดได้ อันนี้คือโจทย์ที่เราต้อง
สำหรับพื้นที่ในเขตพัฒนาการท่องเที่ยวอารยธรรมอีสานใต้
ต้องทำแล้วก็เป็นสิ่งที่สำคัญไกด์
มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้ามาท่องเที่ยวในปี
ไกด์ที่เราฝึกหรือ
สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดจำนวน
คนที่จะให้กับ
สิบสี่ล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อยสามสิบสามคน
สมาคมอะไรที่เกี่ยวข้อง อาจจะต้องมา
ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าจำนวนสิบสี่ล้านเก้าแสนสี่หมื่นสามพันห้าร้อยแปดสิบสาม
ด้วยแล้วก็วางแผนเรื่องนี้นะคะว่าต่อไปในอนาคต โคราชรับรองวันอาจารย์เชื่อว่ามันพูดภาษาไม่ได้หรอก
คน และปีสองพันห้าร้อยหกสิบมีจำนวน
อย่าอบรมแบบเจ้าบ้านที่ดีสามวันให้พูดภาษาเวียดนามได้โอ้ประเทศกับตลาดต่างประเทศ
สิบหกล้านสี่แสนห้าหมื่นแปดพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนเพิ่มตามลำดับ
นะคะ อันดับต่อมา เราจะทำยังไงให้นัก
ด้านรองอธิการบดีฝ่ายวิจัยนวัตกรรมและบริการวิชาการมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะ เปิดกิจกรรมการเสวนาและนิทรรศการทางวิชาการเรื่องเหลียวหลังแลหน้าทัศนาพิพิธภัณฑ์ศึกษาประวัติศาสตร์ค่ะ
นะครับ ก็จึงเป็นที่มา
รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชวลิตถิ่นวงศ์พิทักษ์ รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยนวัตกรรมและบริการวิชาการมหาวิทยาลัยอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดกิจกรรมการเสวนาและนิทรรศการทางวิชาการเรื่องเหลียวหลังแลหน้าทัศนาพิพิธภัณฑ์ ภายในงานมีการจัดแสดงนิทรรศการมุ่งเน้นเรื่องราวด้านต่างๆของจังหวัดอุบลราชธานี ทั้งด้านภูมิศาสตร์ ธรณีวิทยา ประวัติศาสตร์ โบราณคดี ศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านชาติพันธุ์วิทยา ศาสนา และการปกครอง โดยแบ่งการจัดแสดงนิทรรศการออกเป็น สิบ ห้อง ห้องที่ หนึ่ง ห้องข้อมูลทั่วไปของจังหวัดอุบลราชธานี ห้องที่สอง เป็นห้องภูมิศาสตร์ ทรัพยากรธรณีวิทยา ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จัดแสดงข้อมูลการกำเนิดโลก แผนที่ลักษณะธรณีวิทยาที่ราบสูง ซากดึกดำบรรพ์ต่างๆ ห้องที่สาม สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ห้องที่สี่ วัฒนธรรมทวาราวดีและวัฒนธรรมเจนละหรือขอมเขมรสมัยก่อน เมืองพระนคร ห้องที่ห้า คือวัฒนธรรมขอมหรือเขมรสมัยเมืองพระนคร ห้องที่หก วัฒนธรรมไทยลาว ห้องที่เจ็ด ผ้าโบราณและผ้าพื้นเมืองอุบลราชธานี ห้องที่แปด ดนตรีพื้นเมือง ห้องที่เก้า ศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านและเครื่องใช้ในครัวเรือน และห้องที่สิบ การปกครองและงานประณีตศิลป์เนื่องในพุทธศาสนาซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ หกถึงเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติอุบลราชธานี จังหวัดอุบลราชธานี ทั้งนี้เพื่อเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมของท้องถิ่น และให้บริการทางการศึกษาเกี่ยวกับขนบธรรมเนียม วัฒนธรรม ศิลปะประวัติศาสตร์ โบราณคดี ในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ให้ประชาชนทั่วไปได้ศึกษาเรียนรู้
วันนี้นะคะก็จะเป็นการชมนิทรรศการและก็ร่วมฟังกิจกรรมเสวนา
นายธรรมนูญแจ่มใส นายอำเภอเดชอุดม เป็นประธานเปิดกิจกรรมจิตอาสา ดำนาเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยสสเอกชัยทรงอำนาจเจริญสนับสนุนน้ำดื่มและมาให้กำลังใจ และมีนายวิริยะเสาทองพัฒนาการอำเภอเดชอุดม หัวหน้าส่วนราชการ นายสมบูรณ์บุญเจือนายกเทศมนตรีตำบลโพนงาม เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอเดชอุดม กำนันผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่ ผู้นำอชทุกตำบล อำเภอเดชอุดม และประชาชนตำบลโพนงาม ร่วมกิจกรรม โดยไม่ได้ใช้งบประมาณจากทางราชการ คิดเป็นมูลค่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จำนวนที่นาสองไร่ ณ แปลงนานายสำเร็จผุดพาย ผู้นำอชตำบลโพนงาม บ้านหนองยาว หมู่ที่สิบ ตำบลโพนงาม อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี องค์การบริหารส่วนตำบลกลางโดยนายธนงศักดิ์กลาภาพันธ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลกลาง นางสาวธิดารัตน์วรพิมพ์รัตน์ ปลัดอบต.กลาง นางวาสนาพลจัตุรัส รองปลัดอบต.กลาง ข้าราชการพนักงานกองสวัสดิการสังคม พร้อมด้วยผู้ใหญ่บ้านสมาชิกอบต.กลางหมู่ที่สิบ ร่วมมอบข้าวสารเครื่องนุ่งห่ม เงินสมทบทุนก่อสร้างบ้านจำนวน สองพัน บาท และส่งมอบวัสดุก่อสร้างตามโครงการปรับสภาพแวดล้อมที่อยู่อาศัยให้แก่ผู้สูงอายุสนับสนุนโดยพมจ.อุบลมอบให้แก่นางสุวรรณีตลอดพงศ์อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปี อยู่บ้านเลขที่ สี่สิบเก้า หมู่ สิบ ตำบลกลาง อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อดำเนินการก่อสร้างบ้านต่อไป นางสาวสมปรารถนาวิไกรเจิดเจริญนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีพร้อมด้วยนายศักดิ์เลรุ่งระดิษฐ์รองนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีลงพื้นที่สำรวจและหาทางแก้ไขปัญหาน้ำท่วมรอการระบายช้าโดยมีทีมงานเจ้าหน้าที่จากสำนักการช่างดำเนินการลอกท่อระบายน้ำถนนผาแดงช่วงถนนอุปริสารถนนพิชิตรังสรรค์เพื่อขุดลอกโคลนขยะที่อุดตันทางเดินระบายน้ำไหลไม่สะดวกและเพื่อเป็นการเตรียมการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีเทศบาลตำบลคำน้ำแซบเข้าร่วมโครงการฝึกอบรมชุดปฏิบัติการจิตอาสาภัยพิบัติประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรุ่นที่ ยี่สิบห้า ณ ร้อยชหนึ่ง กองร้อยทหารช่างที่หนึ่ง กองพันทหารช่างที่หก มณฑลทหารบกที่ สิบสอง ค่ายสรรพสิทธิประสงค์ เพื่อเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยในระดับพื้นที่ ส่งเสริมความรู้ด้านการจัดการสาธารณภัยเบื้องต้น ระบบบัญชาการเหตุการณ์ การควบคุมสั่งการ การบริหารจัดการสาธารณภัยในพื้นที่เกิดเหตุที่เป็นรูปแบบและมีมาตรฐานเดียวกันให้กับชุดปฏิบัติการจิตอาสาภัยพิบัติประจำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น พัฒนาระบบการปฏิบัติงานกู้ภัยในภาวะฉุกเฉินให้เป็นระบบรวดเร็วและทันต่อเหตุการณ์และเพื่อสนับสนุนให้โครงการจิตอาสาพระราชทานในระดับพื้นที่มีความเข้มแข็งและมีทักษะความรู้ความชำนาญในการจัดการภัยพิบัติอันจะส่งผลให้ประชาชนในท้องถิ่นมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินโดยกำหนดฝึกอบรมรวม สาม วันระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ถึง สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นายวิราชบุญโตผู้อำนวยการศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุบลราชธานี นายสุรมิตรศรีสุรักษ์ ตัวแทนการนำเสนอนิทรรศการของกรมการพัฒนา ร่วมงานนิทรรศการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล โดยนำเสนอพื้นที่ต้นแบบโคกหนองนาโมเดล ยี่สิบ ไร่ ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชนอุบลราชธานี ออกแบบพื้นที่โดยคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง จากโมเดลจำลองพื้นที่ และการจำลองป่า ห้า ระดับ พร้อมนำเสนอผลิตภัณฑ์แปรรูปจากหญ้าแฝก ณ โรงแรมเซ็นทราแกรนด์ และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์ เซ็นทรัลเวิลด์ กรุงเทพมหานคร สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ประชุมเพื่อเตรียมการเสนอแผนการศึกษาการพัฒนาแหล่งน้ำบริเวณลุ่มน้ำโขงตอนล่างในเขตพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีนายประสานพฤกษาชาติผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด เป็นประธานพร้อมด้วยรองผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ เจ็ด ผู้อำนวยการส่วนและเจ้าหน้าที่ผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม เพื่อให้การจัดทำแผนเป็นไปตามแนวทางยุทธศาสตร์กรมชลประทาน ยี่สิบ และยุทธศาสตร์จังหวัดอุบลราชธานี ณ ห้องประชุมเล็กอาคารศูนย์ปฏิบัติการน้ำอัจฉริยะ สำนักงานชลประทานที่ เจ็ด จังหวัดอุบลราชธานี นายเอกพงษ์เศรษฐมานพผู้อำนวยการแขวงการทางอุบลราชธานีที่หนึ่งกล่าวว่า โครงการก่อสร้างทางแยกต่างระดับจุดจัดทางหลวงหมายเลข สองสามหนึ่ง กับหมายเลข สองสาม พร้อมทางคู่ขนานหรือที่เรียกว่าการก่อสร้างอุโมงค์ทางลอด แยกดงอู่พึ่งและแยกวนารม ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีได้งบประมาณด้านการพัฒนาเส้นทางคมนาคม และส่งเสริมการท่องเที่ยวเมืองชายแดน และเพื่อแก้ไขปัญหารถติดในอนาคต ซึ่งก่อสร้างด้วยงบประมาณของกรมทางหลวง เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด ล้านบาทเศษ เริ่มสัญญาก่อสร้างเมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และสิ้นสุดสัญญา สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใช้ระยะเวลา หนึ่งพันแปดสิบ วัน หรือ สาม ปีในการก่อสร้างนั้น ล่าสุดความคืบหน้าของโครงการขณะนี้ได้ดำเนินการไปแล้วประมาณร้อยละ ยี่สิบแปด ของปริมาณงานทั้งหมด และขณะนี้มีกำหนดการปิดสี่แยกวนารม เพื่อเริ่มขุดอุโมงค์แล้ว โดยจะเริ่มตั้งแต่คืนวันที่ หก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จากนั้นอีกประมาณ หนึ่ง เดือนถัดไปจะเป็นการปิดสี่แยกดงอู่พึ่ง ไล่เลี่ยกันเพื่อทำการขุดเจาะเสาเข็ม คณะทำงานกลไกเชื่อมประสานโครงการเชื่อมประสานสุขภาวะจังหวัดอุบลราชธานีพร้อมด้วยตัวแทนภาคีเครือข่าย ผู้ผลิตเกษตรอินทรีย์และส่วนงานที่เกี่ยวข้อง ร่วมกำหนดแนวทางการศึกษาเกษตรอินทรีย์ อาหารปลอดภัย และวางแผนผลิตสื่อสิ่งพิมพ์ สื่อดิจิทัลสนับสนุนการทำงานเชื่อมประสานเสริมแรงภาคีเครือข่าย และการสื่อสารความรู้เกษตรอินทรีย์อาหารปลอดภัย ตลอดจนกำหนดแผนปฏิบัติการถอดบทเรียนกระบวนการทำงานของเครือข่ายเกษตรอินทรีย์ที่เป็นรูปธรรมในการดำเนินงานของเครือข่าย รวมทั้งหารือถึงแนวทางการขยายความร่วมมือในการทำงาน สำนักงานขนส่งจังหวัดอุบลราชธานีขอเชิญร่วมประมูลหมายเลขทะเบียนรถสวยหมวดอักษรกไก่สฤษีกิจการกำไรดีเกษมศรีทวีคูณจำนวน สามร้อยหนึ่ง หมายเลข โดยการประมูลด้วยวาจาและทางระบบอินเทอร์เน็ตระหว่างวันที่ แปดถึงเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ ห้องทับทิม โรงแรมสุนีแกรนด์ จังหวัดอุบลราชธานี เพื่อให้ผู้ที่เป็นเจ้าของรถได้มีโอกาสได้หมายเลขทะเบียนรถสวย หรือเป็นที่นิยมนำมาใช้กับรถของตัวเอง โดยเงินที่ได้จากการประมูลนำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัย ในการใช้รถใช้ถนน กรมการขนส่งทางบก เพื่อนำไปใช้ในการรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน และช่วยเหลือค่าอุปกรณ์ผู้พิการอันเกิดจากการใช้รถใช้ถนน สำหรับผู้สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ หนึ่ หนึ่งสองเก้าสี่ สายด่วน หนึ่งห้าแปดสี่ ผู้บริหารผู้ปฏิบัติงานเขื่อนสิรินธรร่วมส่งมอบวัสดุอุปกรณ์สำหรับควบคุมป้องกันโรคระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ให้กับดอกเตอร์อันนบ สนธิชัย ผู้อำนวยการวิทยาลัยสาธารณสุขสิรินธร วิทยาลัยสาธารณสุขสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีบุคลากรร่วมรับมอบวัสดุอุปกรณ์ได้แก่อุปกรณ์กดเจลแอลกอฮอล์ กฟผ.แบบเท้าเหยียบจำนวน สี่ อัน เจลแอลกอฮอล์น้ำใจ กฟผ.ชนิดแกลลอน ความจุ ห้า ลิตร จำนวน สอง แกลลอน และขวดสเปรย์แอลกอฮอล์น้ำใจ กฟผ.เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ความจุ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร จำนวน สามสิบ ขวด ทั้งนี้เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในสถานการณ์ควบคุมป้องกันการรับมือการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในการมีส่วนร่วมรับผิดชอบต่อชุมชน สังคม รอบโรงไฟฟ้าเขื่อนสิรินธร และสร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกัน
ช่วงนี้ไปติดตามการรายงานราคาสินค้าผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำและราคาน้ำมันกันค่ะ ราคาเนื้อปลา ปลานิลกิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปลาดุกกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ปลาช่อนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคาเนื้อไก่ ไก่สดทั้งตัวกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท เนื้ออกไก่กิโลกรัมละ เจ็ดสิบห้า บาท ปีกบนกิโลกรัมละ แปดสิบห้า บาท น่องสะโพกกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ราคาไข่ไก่ ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ถาดละ หนึ่งร้อยสิบ บาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่งถาดละ หนึ่งร้อยห้า บาท ไข่ไก่เบอร์สองถาดละ หนึ่งร้อย บาท ไข่ไก่เบอร์สามถาดละ เก้าสิบ บาท ราคาผัก ผักคะน้ากิโลกรัมละ สามสิบ บาท ผักกะหล่ำปลีกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท กระเทียมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบ บาท หอมแดงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ราคาทอง ทองคำแท่งรับซื้อบาทละ สามหมื่นสองร้อยห้าสิบ บาท ขายออกบาทละ สามหมื่นสามร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ สองหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบแปด บาท สี่สิบสี่ สตางค์ ขายออกบาทละ สามหมื่นแปดร้อยห้าสิบ บาท ขอบคุณ ดับเบิลยู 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 ดอท โกเทรดเดอร์ส ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ราคาน้ำมัน ดีเซล ยี่สิบสอง บาท ยี่สิบเก้า สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ อี ยี่สิบ ยี่สิบ บาท สิบสี่ สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด บาท สามสิบแปด สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ เก้าสิบห้า ยี่สิบเอ็ด บาท หกสิบห้า สตางค์ต่อลิตร ขอบคุณที่มาจาก ออยไทย ดอท บล็อกสปอต ดอท คอม ไปติดตามชมข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันกันค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดื่ออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบเก้านาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที คุณผู้ชมสามารถติดตามชมข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานีได้ทางเพจสถานีข่าว V Cable ที วี อุบลข่าวสารท้องถิ่นนะคะ และติดตามรับชมได้ทางช่อง สี่สิบห้า ซี แซด News ภาคอีสาน เอช ดี จานดาวเทียม ไอ พี เอ็ม หรือว่าจานสีส้มนั่นเองค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม อุ่นอกอ้อมแขน อ้อมกอดแม่ตระกอง รักเจ้าจึงปลูกรักลูกไม่ยอมห่วงใย ไม่อยากจากไป ไกล แม้เพียงครึ่งวัน ให้กายเรา ใกล้กัน
หนูรักแม่นะคะ
ดวงตา ใกล้ตา ให้ดวงใจ เราสองเชื่อมโยงผูกพัน อิ่มใดๆโลกนี้ไม่มี เทียบเทียมอิ่มอกอิ่มใจ อิ่มรักลูกหลับนอน
หนูรักแม่นะคะ หนูจะตั้งใจเรียนหนังสือ หนูจะเป็นเด็กดีค่ะ รักแม่ปีนี้หนูอยากเป็นเด็กดีนะคะ วันแม่ปีนี้ผมจะเป็นเด็กดี ช่วยงานแม่รักแม่ครับ วันแม่ปีนี้ผมจะเป็นเด็กดี ผมจะเรียนหนังสือเก่ง ผมรักแม่ครับ